เห็นภาพบรรยากาศของ การฝึกของตำรวจพี่น้อง ใครว่าเป็นตำรวจสบายเนาะตอนนี้เวลาประมาณ บ่ายสองโมง เพิ่นก็ยังฝึกกันอยู่ลานปูนน่ะพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆจั่งซี้ล่ะ รู้สึกว่าเป็นการฝึก กองร้อยควบคุมฝูงชนของ จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง ถ่ายจากมุมสูง ร้อนปานใดเพิ่นก็ยังฝึกคือเก่าล่ะ มันก็ยากเบิดทุกอาชีพอะเนาะพี่น้องบ่ว่าชาวไร่ชาวนาบ่ว่าเกษตรกร หรือว่าอาชีพของตำรวจ บางคนอาจสิบ่รู้ว่า กว่าสิได้มาเป็นตำรวจเนาะพี่น้อง ต้องฝึกกันมาเป็นปีทั้งวิชาการทั้ง ฝึกร่างกาย ฝึกความอดทนประมาณนี้นะครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศ ที่ หลายคนอาจสิยังทันได้เคยเห็นเนาะ เป็นการถ่ายมุมสูงจาก ตึกชั้นสี่ ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคสามนะครับ